สกอตแลนด์ เดิมเคยเป็นประเทศที่มีเอกราชและไม่ขึ้นกับใคร จวบจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก หลังการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่หนึ่ง กษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ คือพระเจ้าเจมส์ที่หกแห่งสกอตแลนด์ จึงได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษควบคู่ไปด้วย ในฐานะผู้สืบต่อเชื้อสายราชวงศ์ทิวดอร์แห่งอังกฤษพระองค์สุดท้าย ส่งผลให้อังกฤษและสกอตแลนด์มีกษัตริย์ปกครองพระองค์เดียวกัน แต่ทั้งสองประเทศยังคงมีรัฐบาลที่แยกกัน จนในปี สองพันสองร้อยห้าสิบ เมื่อมีการลงนามพระราชบัญญัติสหภาพ รวมสกอตแลนด์เข้ากับอังกฤษและเวลส์ เนื่องด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้สกอตแลนด์จำต้องอยู่ร่วมเป็นดินแดนเดียวกับอังกฤษ ในนามสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่ จุดหักเหความสัมพันธ์แบบสหภาพระหว่างอังกฤษและสกอตแลนด์ที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน นับจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า สามร้อยเจ็ด ปี เริ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังพรรคแรงงานของอังกฤษภายใต้การนำของอดีตนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์ ได้แก้กฎหมายเปิดทางให้มีการทำประชามติขยายอำนาจให้สกอตแลนด์ในการกำหนดนโยบายและจัดตั้งรัฐสภาได้อีกครั้ง ซึ่งการให้อำนาจปกครองตนเองมากขึ้นนี้ ส่งผลให้แนวคิดชาตินิยมในสกอตแลนด์ถูกกระตุ้นขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมีการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาครั้งใหม่ พรรค Scottish National หรือพรรค เอส เอ็น พี อันเป็นพรรคชาตินิยม สามารถคว้าชัยชนะและกุมอำนาจรัฐบาลไว้ได้ ทำให้เริ่มมีการผลักดันแนวคิด และร่างกฎหมายทำประชามติแยกประเทศ เป็นเอกราชจากสหราชอาณาจักรขึ้น โดยพรรค เอส เอ็น พี ชูข้อดีของการได้มาซึ่งเอกราชว่า จะทำให้รัฐบาลสกอตแลนด์สามารถควบคุมอำนาจ และกำหนดนโยบายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และอนาคตของชาวสกอตแลนด์ได้ด้วยตนเอง ซึ่งความพยายามก็ประสบผลสำเร็จในที่สุด เมื่อนายเดวิดคาเมรอน นายกรัฐมนตรีอังกฤษคนปัจจุบัน ยอมลงนามแก้ไขกฎหมายชั่วคราวในเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปิดทางให้มีการทำประชามติตามที่สกอตแลนด์ต้องการ
Significant day for Scotland.
อย่างไรก็ตามการตัดสินใจอนุญาตให้ทำประชามติของนายคาเมรอน ในตอนแรกเป็นไปท่ามกลางความมั่นใจในเสียงคัดค้านการแยกประเทศจาก ประชาชนชาวสกอตแลนด์
This United Kingdom that we've built together.
แต่ต่อมาเมื่อผล สำรวจบ่งชี้
And that's what I want to talk about today.
ว่า เสียงของประชาชน ที่สนับสนุนการแยกประเทศ
Because I would be heartbroken.
เริ่มตีตื้นขึ้นมา กระทั่งแซงหน้าในบางครั้ง ทำให้นายคาเมรอนเริ่มร้อนรน และต้องเร่งแก้ปัญหา โดยเดินหน้าขอความสนับสนุนจากชาวสกอตแลนด์ ให้คัดค้านการทำประชามติครั้งนี้ ขณะที่นักวิเคราะห์มองว่า หากผลการทำประชามตินำไปสู่การแยกประเทศสกอตแลนด์ได้จริงๆ การตัดสินใจของนายคาเมรอนอาจกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ และกระทบต่อตำแหน่งผู้นำอังกฤษของ
Were to separate itself from the United Kingdom,
เขาอย่างแน่นอน ทีมข่าว ต่างประเทศ
then a
Amarinทีวี รายงาน
currency union between the rest of the United Kingdom and